เจอดอกแล้วค่ะ เห็ดสวยๆจ้าเพื่อนๆ ปีแรกของปีเลย ปีนี้ ออกแล้วจ้า ออกแล้วจ้า เดี๋ยวมาเก็บกันเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ เห็ด แรกของปีเนาะ โอ้ เจอแล้วจ้า สวยๆเลยค่ะ ขึ้นแล้วจ้า เจออีกดอกแล้วค่ะ หมานหมานจ้า โอ้ย ตะมุตะมิ เนาะ หมานมากๆเลยค่ะ เจออีกแล้วจ้า โอ้ นี่ก็ใช่ค่ะ เพื่อนๆ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะ โอ้ย เยอะมาก เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ เจออีกแล้วค่ะพี่น้อง ดอกกำลังตุมุตุมิเลย กำลังสวยเลย กำลังอบอวบ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ กำลังอ่อนๆเลยจ้า โอ้ย นี่ก็อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย หมานหมาน โอ้ เจออีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นี่ เพื่อนเพื่อน โอ้ย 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ย เจออีกดอกนึงแล้ว นี่นี่นี่ โอ้ โอ้โห ยังสวยเลย โอ้โห เพื่อนเพื่อน โอ้โห ใหญ่กว่ากำมืออีก โอ้โห ยังสวยเลย โอ้ย เจออีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวดูต่อกันเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ หมานหมานค่ะ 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 ดอกกำลังสวยเลยจ้า โอ้ เพื่อนเพื่อน ดอกนั้นนั่น โอ้โห ดอกแม่เขาเลยน่ะ โอ้ เดี๋ยวไปดูกัน ไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะ เจออีกแล้ว โอ้ยเพื่อนๆ เจออีกแล้ว ไม่ต้องไปไหนเลยที่นี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ โอ้ยไม่ต้องไปไหนแล้ว เดี๋ยว วนตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ โอ้โห เพื่อนๆ โอ้โห ใช้ได้ยังใช้ได้อยู่เลยค่ะ โอ้โห ดอก โอ้โห โอ้โห ขาแข็งมาก โอ้โห กำลังแจ๋วเลย โอ้โห โอ้โห ดอก เป็นไงบ้างคะ โอ้โห ดอกเพลอพล่าเลย โอ้ย ถ่ายรูปก่อนค่ะ โอ้โห ใหญ่มากๆ ดูเท้ากับฝ่ามือ ฝ่า ฝ่ามือดิฉันนะคะ ดูฝ่ามือ ดูฝ่ามือดิฉันค่ะ เห็ดใหญ่กว่าฝ่ามืออีกค่ะ โอ้โห โอ้ย ตัดขาก่อน ค่ะเพื่อนๆ ผลงาน ไปเก็บเห็ดมานะคะ เป็นไงบ้างจ๊ะ นี่ยังอยู่อีกถาดหนึ่งค่ะ นี่จ้า เดี๋ยวจะล้างค่ะ ดอกสวยๆเลยค่ะ ดอกใหญ่มากเพื่อนๆ ดูสิคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย อวบๆ นี่ค่ะ นี่ก็ยังใหญ่เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ยังไม่ได้ล้างเลยค่ะ เดี๋ยวจะล้างค่ะเพื่อนๆ ดอกใหญ่มาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ